ดูความหนานะครับ ความหนาประมาณครึ่งนิ้วครับในส่วนของโคนแล้วนะครึ่งนิ้วนะ นี่ก็ไม้ไม่ถึงขนาดแก่จัดนะครับเขาจะเอาทำกระบอกข้าวหลาม ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่สวนไผ่ ปราจีนบุรีครับไม่ใช่กระบินจะพูดกระบิน สวนไผ่ หนองชะอมปราจีนบุรีมาอยู่กับกอไผ่ยักษ์วันนี้ลุงกลมจะขายลำสองลำขายขำๆลำละ 1,000 บาทอันนี้เรื่องจริงไม่ได้โกหกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาเอาตัดลำขายลำละ 1,000 ทำไมขายราคานี้บางท่านอาจจะบอกว่าถูกบางท่านอาจจะบอกว่าแพงราคานี้คือเขาให้เราบริการคือตัดเสร็จแล้วเนี่ยให้ตัดความสูงเม็ดครึ่งจากพื้นไปเนี่ยเม็ดครึ่งครับลำนี้ครับที่เราจะตัดสเปคของเขาคือเอาใหญ่ที่สุดแต่ลุงก็บอกประมาณ7 นิ้วกว่าได้ นะครับบางอันมันจะออกยากถ้าเกิดมันโตกว่านั้นนะครับก็เขาจะไปทำข้าวหลาม นี่เรื่องจริง <laughs> ลุงก็ยังขำๆอยู่แต่จริงๆก็แนะนำกันไปว่าทำได้เอาไผ่ยักษ์ไปทำข้าวหลามอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดคือตัวนี้มันจะไม่มีเยื่อเขาต้องการความโตไปทำให้คนว้าวว้าวว้าว นะครับแต่ทำได้อ้าวทีนี้ลุงจะเลือกลำที่โตๆคือลำนี้จ้ะมาดูที่ลุงเลือกสเปคคือ7 นิ้วเนี่ยได้ไหมนะอ้าวมาดูวัดกันวิธีการวัดนะจ๊ะ ลุงก็จะมีเครื่องมือพิเศษหน่อยก็คือมันต้องมีคล้ายๆเป็นอันนี้ครับ อันนี้นะมันเป็นเขาควายนะดันเขาควายตัวนี้มันไม่มีตัวนิ้วก็เลยต้องใช้2อุปกรณ์นี่ดูนะครับและตัวนี้เป็นตัวทาบอีกทีนึงว่าความโตเท่าไหร่ ก็7 นิ้วครับใน7 นิ้วกว่าๆแล้ว นี่ตรงนี้นะครับ7 นิ้วพอดีจะวัด7 นิ้วกว่าเลยอ่ะ นี่เข้าใจนะครับนี่นิ้วครับนี่7 นิ้วพอดี กล้องดูนะนี่7 นิ้วกว่าๆหน่อย โอเคนี่อุปกรณ์ประหลาดนะครับ7 นิ้วอะไรลำนี้ผ่านเพราะสเปคคือ7 นิ้วเราจะต้องตัดตั้งแต่โคนขึ้นไปเม็ดครึ่งครับ เม็ดครึ่งนะอันนี้ความยาวของเราอันนี้มัน60 เซน ก็คือตัดตั้งแต่มุมนี้ไป60 เซนใช่ไหม อันนี้ก็อยู่ที่60 เซนเหมือนกัน โอ้โหจะยุ่งยากไหมเนี่ยแล้วก็ประมาณนี้ นี่ตัดประมาณนี้ต้องเอาไว้ นี่เอาไว้ประมาณนี้บ้องนี้ที่เหลือก็ตัดเป็นบ้องนะครับนี่ตัดตรงนี้เลยนี่ตัดตรงนี้ติดข้อนะที่เหลือก็ 30 บ้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ที่เหลือจากโน้นเราก็เอาไว้นะ15 บ้องเดี๋ยวมาเอาอันนั้นอีก น่าจะพอไหมเนาะนี่15 บ้อง30 บ้องเดี๋ยวไล่ไปข้างบนอีก นี่หนึ่งลำ นี่หนึ่งลำนะลำที่สองจ้าลำนี้จ้าพอนี้ลำนี้มันจะสั้น ที่สองนะครับเรามาวัดกันว่าได้กี่นิ้วนะสเปคคือเขาขอ7 นิ้วขึ้น ได้ไหมเนาะเอามาดูกันจ้า ดูกันจ้าอุปกรณ์การวัด นะครับอันนู้นเป็น divider นะเสร็จปุ๊บก็ลองมาวัดอย่างนี้ อ้าว7 นิ้วพอดีเลย นะดูตรงนี้นะจ๊ะอย่ามาดูอันนี้นะดูอันนี้อันนี้มันแค่อุปกรณ์คอยทาบแค่นั้นเอง7 นิ้วกว่าๆครับนี่เห็นไหม7 นิ้วแหละ ไม่ต้องกว่าหรอก7 นิ้วใช้ได้เพราะฉะนั้นความโต ผ่านความยาวเขาจะเอาเม็ดครึ่งเราก็ต้องตัดมุมนี้จ้ะ ตัดตรงนี้นะเสร็จแล้วยาวไปเม็ดครึ่งตัดที่นี่เม็ดครึ่ง2 ไม้บรรทัดก็พอดีลุงจริงๆมี ก็อยู่ประมาณนี้นี่รุ่นนี้ รุ่นนี้ตัดออกรุ่นนี้ ที่เหลือก็นับไป15 บ้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12พอดีได้อันนี้ได้30 บ้องอ้าวเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำงานต่อนะครับว่าอันนี้เลือกลำแล้ว2 ลำ ตามกำหนดนะ2 ลำลำละ1,000 บาทตัดให้ด้วยซอยให้ด้วยคือมันจะเรื่องของการ ตัวลำอ่ะมันก็ไม่ได้แพงอะไรมันแพงค่าแรงด้วยประกอบกัน ลำสักครึ่งหนึ่งค่าแรงสักครึ่งหนึ่งอ้าวเดี๋ยวเรามาดูการทำงานนะครับอ้าวอันนี้เราจะตัดลำแล้วนะครับอ้าวตัดเลยอุ้ย ตัดลำเลื่อยเครื่องมันก็
ไม่ได้เจ๊ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีนะ
อันนั้นยังเอา
อ้าวอันนี้ตัดไปก่อนครับเราตัดฝั่งที่โอนอย่างนี้นะเอาก็ดูนี่ไงเห็นไหมก็ตัดก่อนนี้ก็ถึงจะตัดตรงนี้ไงตัดตรงนั้นก่อนเลยตัดได้ไหมไม่ได้ไปเอาเลื่อยเอาคมๆมา เข้าไปอีกตัดไปเข้าไปอีกหน่อยนึง ให้มันขาดอ่ะ ขาด แต่มันเข้าไปลึกไม่ได้มันจะหนีบเพราะว่ามันอูนไง
ใช่มันหนี
หนีบไปใช่ไหม
หนีแล้ว
นั่นแหละมันเข้าไม่ได้หรอกเพราะว่าเคยลองแล้ว แล้วละ อย่างนี้ตัดขาดเลยแต่ให้มันแลดู
ลุงต้องรอลามสุดมั้ง
อันนี้เราตัดแล้วนะครับ นะครับแต่ว่าต้องบริการคือตัดให้ด้วยนะ30 กระบอกครับ อ้าวเดี๋ยววันนี้เราก็จัดการไปเรื่องนี้มันก็เป็นขำๆดีกระบอกยักษ์แต่เขาก็มีวิธีการนั่นแหละแต่ก็ได้คุยกันส่วนหนึ่งว่าถ้าเราจะเอาให้สุกนะมันจะต้องทำเหมือนข้าวต้มมัด คือข้าวเหนียวนะเราผัดให้สุกสักประมาณ 95% หรืออาจจะ 100% เลยแล้วที่เหลือเราก็ใส่ลงไปแล้วก็ใส่เป็นใบตองด้านใน หรือจะใบเตยให้มันหอมด้วยก็ได้อะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็คือไอเดีย ที่เราให้ไอเดียไปแต่ว่าเจ้าของงานเขาจริงๆเขาจะทำแบบไหนก็ส่วนหนึ่งของเขานะครับ รู้สึกจะเป็นงานของทางเกี่ยวกับ ส่วนเขาเรียกอะไรอบต.อะไรเงี้ยนะครับ เราก็ถ้ามีโอกาสเราก็จะไปด้วยแต่ถ้าไม่มีโอกาสเราก็ขายเฉพาะตัวนี้ไปแล้วกันนะครับ แล้วเราก็จะตามไปดูว่านี่เราจะทำกระบอกข้าวหลามยักษ์นะ ยังไม่ถึง แต่จะตัดได้เพราะว่ามันขาดตรงนี้ไปแล้ว เดี๋ยวมันยังมันไม่พรวดเพราะว่ามันติดกันนู่นเลย บากไว้เม็ดครึ่ง ความยาวก่อน เม็ดครึ่งเอา เม็ดครึ่ง นี่พอดี นี่มุมนี้เอามาบากไว้ นิดหนึ่ง ทีนี้ความโตมาดูความโตจ้า ตอนนั้นเราใช้ตลับนี่ตัวนี้ชัวร์เลยเพราะว่ามันมี โอ้โหนี่7 นิ้วครึ่งอะนะ7 นิ้วครึ่ง เห็นไหม7 นิ้วครึ่ง แบบนี้ทั้งหมด30กระบอกแต่อันนี้น่าจะได้15แล้วเดี๋ยวอีกลำหนึ่ง ดูความหนานะครับความหนาประมาณครึ่งนิ้วครับในส่วนของโคนแล้วนะครึ่งนิ้วนะ นี่ก็ไม้ไม่ถึงขนาดแก่จัดนะครับเขาจะเอาทำกระบอกข้าวหลามดูความโตนะครับก็อยู่ที่ประมาณ6นิ้วนะฮะ6นิ้วกว่า6นิ้วกว่า ส่วนนี้มันไม่ใช่ส่วนโคนถ้าส่วนโคน7นิ้วกว่า นะครับลองดูท่อนนี้กี่นิ้วนี่ ส่วนนี้นะ ก็ประมาณ6นิ้ว6นิ้วครึ่ง นะมันก็จะเป็นวงลูกไข่ท่าหน่อยหนึ่ง นิ้วครึ่ง พยายามทำให้สวยเพื่อว่าไม่ให้มีรอยถลอก เอาพับนิ่งด้วยคุณ สิ่งที่เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมการเรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมส่งครับอันนี้ความยาวเมตรครึ่งนะความโต7นิ้วนะครับเพื่อไปโชว์ลำเสร็จแล้วนี่กระบอกครับ กระบอกนี่เขาสั่ง30กระบอกแต่ลุงนี่ก็ตัดเพิ่มอันนี้มันเกิดจากธรรมชาตินะครับนี่เห็นไหมครับนี่ธรรมชาตินะไม่ใช่ลุงไปเจาะอะไรมันนะครับแสดงว่าบางอันมันก็มีรูเหมือนกันแต่ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับถ้าเกิดจะเอานั่นก็เอาใบตองอุดอะไรก็ได้นะครับ นี่ทำเผื่อครับ ทำเผื่อมัน เกิดเสียหายหรือไปทดลอง อ้าวนี่ครับกระบอกข้าวหลามจากไผ่ยักษ์ นะครับลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ